เนี่ยคือโรงสี
ซาลาเปาพีช สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาถึง Day สาม แล้วนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันบ้างมาดูกันเลย ที่แรกที่เราไปนะคะก็คือ Oshino Hakkai หรือหมู่บ้านน้ำใสนะคะ
สวัสดีทุกคน สวัสดียามเช้า ตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านน้ำใส ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
ไม่เย็นเหรอ
แล้วเราไปดูกันว่ามีอะไรอีกบ้าง ถึงข้างล่างเลย ไหนคืออะไรนะแม่ อันนี้คืออะไรนะ
โรงสีจ้ะ
ตรงไหนไหน ตรงไหนคือโรงสี ไหนอะ
เนี่ย
ไหนอะ
ข้างหลังเนี่ย
ตรงไหน ชี้ไหน
เนี่ยคือโรงสี
แล้วของกินกันว่ามีอะไรบ้าง โอ้มีชาเขียว ชาเขียวไฮ
どうぞ、ピーチ。
พีชพีชพีช
はい、どうぞ。どうぞ。
พีชมัทฉะ
ピーチ。
เอาไหม
どうぞ。
เอา
はい、どうぞ。ピーチティー。はい、どうぞ。
อร่อยมาก
ยังไม่ไปถึงไหนเลยอะ
นี่อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้อะทุกคน นี่น่าจะเป็นเต้าหู้โอ้มีสตรอเบอรี่
เอาไหม
เอาฮะ ยังไปไม่ถึงไหนเลยอะ
ที่นี่เขาก็จะมีผลไม้แล้วก็ของต่างๆให้เราเลือกซื้อเยอะมาก
นี่ของกิน เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างทุกคน นี่ก็เป็นเกี่ยวกับซากุระทั้งหมดเลย
ถั่วต่างๆที่คลุกวาซาบิก็มีนะคะ แล้วก็ที่แนะนำเลยก็คือสาหร่ายอันนี้อร่อยมากค่ะ ซื้อมาได้เลย
เคียวโฮเจลลี่
เรามาเที่ยวกันที่ไหนนะ ที่อะไร ยา เออบ้านน้ำใส หมู่บ้านน้ำใส หมู่บ้านน้ำใส
บ้านน้ำใส อันนี้เป็นวิดีโอไหม
นี่ของที่ซื้อมา ของที่ซื้อมาไหนโชว์ของที่ซื้อมาหน่อยสิ เป็นไงแม่อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ อร่อยจริงเหรอ
จริงค่ะ
อืมมันคืออะไรรู้ปะ
ไม่รู้
มันคือหญ้า
หญ้าเขียว อร่อยดี
อร่อยเหรอ ไส้ถั่วแดง
อืมอร่อย
อร่อยไหม
อืม
อร่อยจริงหรืออร่อยเล่น
แดงน่าจะอร่อย
ไม่กัดเล็กจังอ่ะ
อร่อยนะบ้านเราไม่มีอันนี้
มาถึงที่ที่สองแล้วนะคะ เรามาเรียนชงชาแต่เราไม่ได้ถ่ายข้างในให้ดูนะคะ
เรามาเรียนชงชาตรงนี้ แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปหา เดินเล่น ของในดิวตี้ฟรีแพงมาก ของแพงคิดว่าไปซื้อในเมืองจะดีกว่า ไปดูทะเลสาบ kawagoe
ตรงนี้ก็จะเป็นวิวรอบๆทะเลสาบ kawaguchiko นะคะ ซากุระร่วงหมดแล้ว มาถึงมื้อเที่ยงเรากินเป็นปิ้งย่างกันนะคะ เขาก็จะมีจัดเป็นเซตต่อคนให้แบบนี้เลยค่ะ ส่วนสองจานนี้เป็นเนื้อนะคะ ใครจะกินต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะ บอกเลยว่าดีมาก ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางเข้าเมืองกันแล้วนะคะ
ทุกคนตอนนี้เรา อยู่กันที่ย่าน shinjuku เดี๋ยวเราจะพาไปดู แมวทีดีกัน นี่แมวแมวอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราข้ามถนนกันรอมาม่ากัน
เราก็มาดูแมวทีดีกันนะคะ ซึ่งน้องออกมาน้อยมากค่ะช่วงนี้ แล้วเขาก็จะมีเป็นเวลาในการออกนะคะ อันนี้แอบไปช็อป Pop Mart มาได้เป็นหนึ่งถุงใหญ่เลย ที่สำคัญที่ต้องเข้าก็คือมัตสึโมโตะคิโยชินะคะ และที่สุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือโอไดบะ เราจะมาดูหุ่นยนต์กันดั้มกันค่ะ เข้ามาเก็บของในที่พักกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปหาข้าวเย็นกินกันนะคะ จากโรงแรมเรานั่งแท็กซี่มาที่สถานีนาริตะนะคะ ประมาณ ห้าร้อย เยนนะคะ เพื่อมาหาข้าวกินค่ะ ซึ่งร้านที่เราเลือกนะคะก็คืออิโซมารุซุยซาน ร้านนี้มีสาขาเยอะแยะมากมาย อร่อยมากด้วยค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วก็กินของที่ Family Mart กันต่อค่ะ ปิดท้ายไปด้วยของที่เราช้อปปิ้งมาในวันนี้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวันที่สาม แล้ววันพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันบ้าง ก็กดติดตามกันไว้นะคะ บ๊ายบาย